เมื่อคืนฝนตกหนักโอ้ยนอกอีกแล้ว <Okay. S 1> ท่านผู้ชมค่โอ <Okay. S 1> โอ้ยไม่รู้จะรอดไหมเมื่อคราวที่แล้ว <Okay. S 1> จับได้ตัวหนึ่งก็เขาก็ไม่รอดพอเราปล่อยไปเขาก็ไม่รอดโอ้ยนี่ยังลูกนอกอยู่เลยไรใชโอเคนะเบว้ายไปคอ้อควยิสเตอร์ ข้ามันเก็ตเร์เบิดโอ้ไม่กินนะชินิดอะม่ามี่ชินิดอัฟฟูดโอ้เธอมาหมี่ขมอนขมอนได้เธอมาหมี่ข้ามันเก็ตเธอมีนกสองตัวบินมาพร้อมเลยค่ะพอได้ยินเสียงตัวนกน้อยอุ้ยท่านผู้ชมจะรอดไหมคะเนี่ยนกน้อยหอยสัง ไม่อยากจับถ้าจับแล้วเขาไม่รอดนะ่ะนั่นน่ะได้ยินเสียงนกไหมน่ะน่ะเหมือนแม่มาร้องหาลูกอีกละอยากช่วยนกนั่นเนี่ยแต่พอเราจับทีไรอ่ะสไตเดีย right ไม่ต้องจับนะลูกเดี๋ยวนกจะตายสไตเดี เดี๋ยวทุกตาคิดว่าตุกตาจะจับไปไว้ใต้ต้นไม้ตรงโน้นดีกว่าโอ้ดูเขาอาปากท่านผู้ชมโอ้โอเคโอเคนี่นนนนนนขับมาที่นี่ Bring it o e r h เดินะดิสิราม่าต่ขำเหี้ยลูกว้ายกลัวแล้ว d o t drop the อเกง Bring it over there Come on ดิมาเ right there ดอนอนอยไร่ชาไรชาย่านนกตายท่านผู้ชมตัวที่แล้วที่เคยล่งไปก็ตายคัมอานคัมโอเวอร์เฮียร์ย่านนกตายค่ทะท่านผู้ชมอ๋อเห็นบอนหนันเหเ็นบอนกิ <c oughs> นั่ไปเอวแบบนินเสียงแม่นกประทระันผู้ชมน่่อ้ใหญ่จะ skip it over there มามา <c oughs> Let it go over there ม่อวโอ้ยยอะแกันลูกมแม่นกอัพแซดใหญ่เลย The มาต h e r b i ร d i อ u p s e ด I guess เอะจ้ะ t ฮ้ยเ here under here under here because just put it under อีกแล้วฝนตกนะคะฝนตกสองสามวันจะต่อกันเนาะ ไม่นม่ไม่ไม่แม่ไม่จะเอาพุทิตเอาไว้นี่บอกไม่ฟังแม่พุทิตอันนี้แม่ไม่ t ุทิตเ r ิร์ดอันเดอเั่สิแม่เขาก็บินไปบินมาไม่เอาลูกพอแล้วอย่าจับเยอะเหมคอนยังมาฟังอีกมามาพอแล้วลูกพอแล้วไลช่า no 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 n s it's okay just leave i t there leave it there come on oh, mommy, want want no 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 You remember the last time the bird die because it was in the rain this is the rain too come on mm hmm. no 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 just keep it there leave <c oughs> the bird there the m o t h e r been around here look Ooh. เดพาก,กันเลี้ยงกันสัตว์บิดบานบิดเมี่ยงเอาโหลด My c h <laughs> i l d r e We can't keep the bird the baby bird going to die <t od ic noise> ท่านผู้ชมทุกตาก็ปล่อยนกไปไว้ตรงนั้นแล้วนะคะก็ <t od ic noise> เห็นแม่เขาบินกลับมาแล้วนะคะเรียกกันจิ๊บจับจิ๊บจับอยู่เลยน่าสงสารนะ่ะขอให้นกรอดเนาะเพราะโดยมากลูกนก เวลาเขาตกลงมาแล้วเขาจะไม่ค่อยรอดไม่รู้เป็นอะไร <c oughs> มาจอบนกอีกล้ว o ูซีดมา e m เตอร์ค o ั e ดอกไม้นะคะให้ชมดอกไม้ไปด้วยสวยงามนะคะท่านผู้ชมดอกดินลี่ค่อยโดนฝนนะคะร่อ่ว,วงหมดละโดนฝนดโดนโดนน,นี้เนาะหล่นล้มหมดเลยค่ะ น,น,นั่นนนั่ลูกใครมาจอบเสียวตนกไปกวนนกอีกแล้วเล่นตต่นกเล่นแต่เบิร์ดเกิรนเนาะเนาว่ายากว่าซาลูกนี่ก็ได้นาะเนาะเนาะนอะไรชาเนอะนาะเล่นแต่เบิดเกิร์เล่นแต่เบิดเกิร์เห็นไหมคะ หรือแม่ก็จะมาทุกตาทำเหมือนคล้ายๆลังให้อยู่นะคะใต้ต้นไม้ I'm asking you not to touch the bird เห็นไหมคะแม่บินวนไปวนมาอยู่นน